สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกันกับเอิญนะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถ HONDA JAZZ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สีส้มคันนี้เลย ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าสวยมากนะคะ เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ที่สำคัญเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ด้วย ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ มีเข้ามาเรียบร้อยเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูบอดี้ของคันนี้กันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเลขไมล์ตัวรถอยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ สอง เท่าของค่างวดสามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ รายได้อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน นะคะ ก็สามารถออกรถคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญใครที่สนใจนะคะ มาเทสขับนะคะ มาทดลองได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพ เปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นเลย ใครที่สนใจนัดหมายมาดูรถกับเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเอิญพามาดูบอดี้ของคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะได้อะไรกันบ้าง ตัวนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ มีไฟ Daytime มาให้เรียบร้อยเลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกันที่ล้อแม็กกันบ้าง นี่ ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็ก two-tone หัวน็อตสี่รูแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับยาง หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ บอกเลยว่ายางคันนี้นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ห้าสิบสอง นะคะ บอกเลย ซื้อไปได้ใช้งานแน่นอนนะคะ นี่ มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้เรียบร้อย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กระจกตัวรถเดิมๆ มีโลโก้ Honda แบบนี้เลย ติดฟิล์มขนาดประมาณ แปดสิบ มาให้รอบคันเลยด้วย นี่ โลโก้ Honda ตัวนี้นะคะ เป็นตัวควบคุมนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ มีมาให้ครบเลย กระจกนะคะ โลโก้ Honda นะคะ Honda อยู่ครบแบบนี้เลยนะ ไฟด้านท้ายนะคะโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับโลโก้ของตัว อาร์ เอส ไอ วี Tech ด้วย ตัวนี้นะคะรถนะคะเข้ามาใหม่นะคะ ป้ายยังเป็นนครพนมอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโอนเข้านะคะ ก็จะเป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะ บอกเลยว่าตรงนี้นะคะ ทางเอิญดูแลให้ด้วยนะคะ ด้านบนตัวรถนะคะ เขาก็มีหูคีบฉลาม แล้วก็สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สาม ไฟท้ายบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลย มีมาชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เขาก็จะเปิดมาได้กว้างๆแบบนี้ เม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ หัวน็อตอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลย น็อตเดิมๆนะคะ รับประกันโครงสร้างให้นะคะ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะ ถูกกฎหมาย ถ้าเกิดไม่ถูกกฎหมายไม่เอาเข้ามาที่นี่แน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้กระทบนะคะ เกี่ยวกับตัวบริษัทที่เอิญอยู่ด้วย ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าภายในกว้างมากๆ ตัวภายในคือกริปเลยนะคะ ภายในเขาสามารถพับเบาะได้ด้วยนะ เขาจะพับได้นะคะ ทั้งเบาะด้านซ้ายแล้วก็เบาะด้านขวาแบบนี้ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้ด้านข้างแบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังเขาจะมีผ้ายางปูมาให้เรียบร้อย บอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว HONDA JAZZ หนึ่งจุดห้า นะคะ เอาใจเลยนะคะ ใครที่แบบว่าขนของขนสัมภาระเยอะนะคะ ตัวเลือกของคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยด้วย เดี๋ยวพาไปดูด้านในตัวรถกันบ้างดีกว่านะ นี่ ภายในของตัวรถคันนี้นะคะ เขาได้เป็นเบาะผ้านะคะ สวยๆเดิมๆ มาพร้อมกับเดินด้ายตะเข็บเป็นสีส้มนะคะ สีเดียวกับตัวรถด้านนอกเลยด้วย ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีในส่วนตัว Airbag นะคะ คู่หน้ามาให้ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะเดินด้ายตะเข็บมาให้ สวยกริบเลย จอทัชสกรีนแอร์ปรับออโต้ ปุ่ม Engine Start นะคะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งรับสายวางสายได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธที่จอทัชสกรีนก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวรถได้เป็นออโต้นะคะ มีในส่วนตัว power outlet ให้เรียบร้อยเลย นี่สวยมาก ภายในออปชันถือว่าครบเครื่องมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ คันนี้เป็น choice ตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยด้วย ราคาย้ำกันอีกทีนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดเฉลี่ยอยู่ประมาณ เก้าพัน นะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ สอง เท่าของค่างวดสามารถซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องค้ำได้เลย มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเอิญพาไปชมห้องเครื่องของคันนี้กันเลย พามาดูนะคะในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะ เป็นเบนซิน Honda i-VTEC เครื่องยนต์บอกเลยว่าในห้องเครื่องที่บอกเลยเป็นหัวใจของตัวรถเลยนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆนะคะ มาพร้อมกับมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ให้เห็นกันเลยว่ายังอยู่ครบสวยๆแบบนี้ หัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเลขตัวรถนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่สติกเกอร์มอกนะคะ อยู่ครบเลย ห้องเครื่องกระจังด้านหน้า สวยเดิม นี่ บอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ นัดมาดูรถจริงได้มาทดลองขับได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ โทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ สนใจรีบติดต่อมาได้เลย รถคันนี้สีสวยมากเดิมๆ บอกก่อนว่าป้ายแดงเขาไม่มีผลิตแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับตัวอะไหล่ของตัวรถคันนี้ก็ยังหาได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ของ Honda นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจและก็น่าเล่นมากๆเลย สนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลย ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ